อ๋อเอางี้เอาเล่าแต่เมื่อวานเลยแล้วกันครับ
ไม่อันนี้
ไม่เสื้อขาวเขาถามเสื้อขาวนี่
อ๋อ
ไม่เหมือนเสื้อขาวอ่ะเขาผมยืนอยู่เขาขับรถมาชนผม ผมก็ไม่ได้อะไร แล้วน้องผมมันเลย พูด
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา ผู้ชอบดาราไม่ดาวิกาอัมพัชลาภา
อันนี้หนูขอ
พิชยาบุ๋มปนัดดามาวนภา เดยชติกาอภิสดาอุลสยายา
แจ้งกลับว่า
ปอยติชดาคิดโหวัง
ไหนด้วยเนาะ
หนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวง
เขาไม่อยู่ในลิสต์นะครับคนเนี้ย แล้วคนจะสองคนแม่ใหม่
เธอดึงดิ
ฝากรบกวน
แล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ในแก๊งผมมันจะมีผมเป็นเด็กสุดใช่ไหมผมก็จะด่าแก่ไปทั่วอยู่แล้วอ่ะแล้วเหมือนมันติดใจผมก็เลยพูดบอกไปว่า ไม่อยากรับก็รับเลยครับก็เหมือนมายืนบัฟกันเรื่อยๆ
เอา
ฟังนะ
เดี๋ยวนะคนที่เข้ามานี่เกี่ยวกับ
เอา stream กู ไปแจ้งกำนันที่ดอกไม่ได้โชว์ความฉลาดของตัวเอง
คนที่เข้ามา
โชว์ความโง่
ไอ้จ่าตลอดแพทย์อะไรนะ
คือสไนกูเอา stream กูไปแจ้งกำนัน
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่หมอคนอะไร
กูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรา กูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรา
ถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรจะเป็นอะไรไหมครับ
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวได้ท่ามาเดี๋ยวได้ท่าตั้งแกงเอาไงกังวะไอ้แฮะ
ใช่ครับก็เลย
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ยังไม่ได้คุยกัน
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง
ผมก็ไม่ได้
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
แต่แรกให้เข้าใจต้องดู
ใช่ดู OMG เลย
อะไร
เรื่องเมื่อวานที่สมอยากรู้
มึง
กูดูของไอ้เขียว
คือที่บอสตีอยู่มันประเทศอะไรนะ
ฮะ H U H อ่ะพี่พิมพ์ไป H U H จะเจอแล้ว
มันย้ายได้ปะย้ายบ้านได้ปะ
เออผมอยู่คนละบ้านเลย
ใช่อยู่คนละบ้าน
ประเทศอะไรอ่ะ
เออยังไม่ได้เข้าเลย เราไปพร้อมกันเราเข้าพร้อมกันอ่ะ เดี๋ยวดูดิดูดิแต่ถ้าส่วนแล้ว
มึงเห็นปะเนี่ย
เห็น
ย้ายได้ย้ายบ้านได้นะ
นี่ตกลงไปไหนอ่ะ
อะไรทำอะไรกันอ่ะ
นี่นั่นไงที่อยู่ประเทศอันนี้ที่คุยเมื่อวานนะที่ถ่ายนี่พูดตรง
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
เริ่มดิมันต้องดูตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มที่กูถามอ่ะไม่มันเป็นอีกคลิปนึงที่กูถาม
ไอ้เหี้ย
อันนี้ใช่ปะ
จะกะไม่เป็นอีกคลิปนึงไม่ใช่อันนี้
เป็นคลิปเหรอ
เออไลฟ์สดเหมือนกันต้องออกอันนี้ดิ
ถ้าพี่จะดูตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะ
มึงทำกี่นิ้วมึงทำขาวดำไหมเหรอมัน2 นิ้วไม่ได้ขาวดำอ่ะ
ไม่จะถ่าย
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่
ก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องดูอันนู้นที่มันที่กูถาม
ต้องดูที่ถามก่อน
โอ้ยถามอันแรกเลยเหรอ
อ้าวก็คลิปคือคลิป
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้นะ
เออ
ไม่ใช่อันนี้มันอีกอัน
ไม่ใช่อ่ะ
มันมีแค่
ที่เดือดต่อที่มาเดือดกับพวกมึงอ่ะใช่ป่าวะ
ไม่พี่ถ้าพี่จะดูตั้งแต่เริ่มอ่ะพี่ต้องเลื่อนลงไปอีกเข้าใจไหมเนี่ย
วันนี้เหรอ
เออลองดูดิ
เออ
เอ้ยไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่2 ชั่วโมงคลิปก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ
อันนี้เหรอ
อันนั้นแหละนาทีที่เท่าไหร่
เย็ดแม่เสียงเปิดเพลงโคตรดังเลยง่ายเหี้ย
โอ้โห
อันไหนอะ
ก็ไปอีก
ทำอีโมที่มันแบบว่าหลุดเนาะ
ไปอีกเหรอไปอีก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 
มันจะมีตรงที่รวมกันอ่ะที่เรารวม
จะไปอีกไอ้มันจะอยู่7 7อะไรนะ
7 2 3
3 2อ่ะ
มีช็อตหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ยไปอีกไปนิดนึงจะไป7 3 2แล้วเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยหลัง
ถอย
ย้อนกลับไปหน่อย
มาทำฟอร์มแบบว่าวิ่ง
เนี่ยเหรอ
เออ
เรากลับอีก
กลับไปอีกนะ
กลับอีกเหรอ
กลับอีก
มาเอาตอนเออเนี่ย
เนี่ยเอาตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลย
เปิดเสียงกัน
เปิดเสียงให้สมมาสุด
มึงถ่ายรูปดิเอาแค่ประมาณ 4-5 คนพอ
ไม่
ลง
ผมไม่เกี่ยว
บอกรอตรงนี้
เรามีน้อยนะที่จริงอ่ะ
ดำถ่าย
ร้อย
เจ็บ
พี่แป้งเก็บก็ตมเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ทำไมจูนี่มาด้วยอ่ะจูนี่มากับใครอ่ะ
แม่ไอชิปโดนจับ
โง่ใช่
โง่ใช่ไหม
ตัวรอดก็ไม่ดี
ไอ้นี่คุยกับจูนี่เหรอ
คุยอะไร
เนี่ยมึงดูน้ำเสียงกูที่กูถาม
คุยอะไร
กูไม่ได้แบบถามไง
เอ้าอะไรวะคุยเรื่องอะไร
แล้ว
เรื่องโคตรดัง
คุยเรื่องอะไร
ต้องบอกใช่ไหมว่าคุยเรื่องอะไร
อ๋อเออก็ถามเนี่ยคุยเรื่องอะไร
ก็ไม่รู้เดี๋ยวว่าคุยกันเรื่องอะไรนะ
วางมัน
อะไรวะคุยเหมือนนึกว่าคุยอะไร
นี่ชิปไอชิปอยู่ไหนไอชิปไหนไอชิปจับอยู่
ไม่คุยก็ไม่คุยแค่นั้น
ตีห้าแล้วก็ไปดู
มีอะไรก็พูดออกมา
อันนั้นไอ้ดำ
ฮะ แล้วมันไปตีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยชิปเปอร์มันโดนกี่นาที
ไม่คือมันมึงเข้ามาหรือเปล่าแล้วก็แบบ อยากพูด
ใส่เต็มใส่เต็ม
ล้อ
เองมาดัน
เรามี11นะลองชนะไหวเหรอ
ทุกวันนี้คือข้า
11คน
เด็กรับใช้เองว่ากันเถอะ
อ๋อเราตึงๆทั้งนั้น หน้าเห็นร่วงหมดเลยสัตว์
แม่งโคตรเยอะ
นั่งคุยก่อนคืออะไร
อ่ะดัน
ความเสียงไม่รู้อ่ะที่เขาถามกู
เอาไม่รู้
น่าจะรู้อยู่แก่ใจแหละ
ไม่คืออะไรผมงง
บอกว่า something baby กันนะ
เออมันถ่ายเยอะเกินนะ
something baby
something baby
ไม่คุยนะเฉย
นะ
something baby
กูก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมึงก็ถามคน
ไม่พี่เป็นคนเปิดประเด็น
กูเป็นคนเปิดประเด็นแต่กูไม่ชอบไงเข้าใจปะ
คืออะไรหมายความว่าไง
คือกูไม่อยากพูดผู้หญิงเขาอยู่ตรงนี้แค่นั้นกูไม่อยากรำคาญไม่อยากให้ทะเลาะกันคือคนในแก๊งจะกินกันเองจะกินของเพื่อนกันเองกูก็ไม่รู้จะยังไงนะ
กินนั่นเองคืออะไรวะ
เดือดแล้ว
ก็บอกไอ้จูเน่มาไอ้ชิปเปอร์มันชวนมานี่ก็บอกเออมันจะมาก็มาไม่ได้ว่าอะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับผม
หรอกนะผมยังไม่อยากให้เขามาเลย
เอ้าก็ไปถามไอ้ชิป ก็พูดอยู่ไปถามไอ้ชิปมันชวนน้องมาชวนไอ้จูเน่มานี่ก็เลยบอกเออจะมาก็มาไม่ได้ว่าอะไร
เพราะ เมืองนี้มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นที่แบบ แล้วก็ตีกัน toxic 100% อ่ะผมก็ไม่อยากให้เขามารับรู้เรื่องแบบ เหี้ยๆอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่พี่เอ็มเขียวอะไรแล้วมาเปิดดูแล้วบอกอะไร
ก็แค่ถามว่าคุยหรือเปล่า
มันก็แค่ถาม
นี่ก็เลยงงนี่หมดอารมณ์
ถ้ามันไม่มีอะไรเว้ยพี่ก็ไม่ต้องร้อนตัวแค่นั้นเลย
เล่น ไม่กูหมดอารมณ์ไม่ใช่หรอกกูมาเล่นกูมาต่อย
น้ำเขียวให้โพสว่าอะไรน้ำเขียว
ไม่มีอะไรหรอก
บอกว่ารออยู่แค่นั้นแหละ
หมดอารมณ์ไม่ใช่หรอก
มันอยู่อยู่แล้วนี่
ไม่ใช่ทะเลาะกันเองดิ
หมดอารมณ์เหมือนกันแหละ
ดูแล้วกูข
กูไม่อยากด่านะกูด่าปุ๊บคือ
แม่งมีรถปะ
ตัดขาดเลยนะแค่นั้นแหละ
อันนี้มึงพูดว่าอันนี้เสียงในโก
ไม่รู้ว่ารถ
ไม่เสียงในโก
น่าจะขาดอะไร
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
รถกระบี้
เก็บเงินแดงพี่ เปิด
เนี่ยอันนี้มันดิสออกมาแล้วอันนั้น
มี300โดนปรับ1,000
ไม่เงินแดงเราไม่ได้โดนยึดไปน่ะ เงินแดงกับบุ๊กปิ้นอ่ะ
ไอ้โทนี่โดนยึดไป
ผมโดนหนักด้วย
แค่นี้นะ
ตอนที่
เขาด่าอยู่
คนที่ไม่เขาก็เขาไม่ได้ยึดไปแต่ใส่อีก2,000
ฮะ10 โลมั้งเนี่ย
ด่าว่าไอ้เหี้ย
เออด่าเหี้ย
ส่งมาดิ
ไม่คือคุณทำตัวแบบนี้ใครเขาจะอยากไปคบกับคุณน่ะ คือแฟนเพื่อนนะเว้ยก็รู้ว่าเป็นของเพื่อนแล้วทำไมอ่ะ คือคุณรับไม่ได้หรือยังไง
พอวิจูเน่ออกไอ้นี่ไปก็เลย ร้อน
ไม่จะบอกให้นะกูไม่อยากพูดเฉยเพื่อนอ่ะมัน ถ้าเพื่อนแพ้มัน
ไม่มึงฟังนะว่าคนในแก๊งเคยมีใครไหมที่แบบทำนิสัยแบบเนี้ย ไอ้สม
ไอ้เหี้ยสม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี้ยมันไปส่วนตัว
ไอ้เหี้ยด็อกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยด็อกไอ้เหี้ย
พี่ฉี่
รู้ไหมไปไหนเราไอ้อ่ะ
ใช่
นี่คือเรื่องจริงเลยเหรอ
มันอยู่ว่าไม่อยู่ไอ้สัตว์
นั่นไงแก๊งแดกมาแล้วเห็นปะบอกแล้วว่าไม่ต้องโพส ไม่ถึง2 วิมาเลย
ไอ้เหี้ยสมเฉย
โคตรเหี้ยเลย
บอกเกี่ยวว่ามี
ไปคลิปนั้นดีกว่าไปคลิปนั้นดีกว่า
ขำไม่เราจะตีเขาตรงนี้อยู่แล้วตอนไหนไม่ได้หรอกเราไม่ได้ว่าอะไร
ตามจริงบอกไม่มีอะไรก็น่าจะจบแล้วมั้ง
ใช่มันไม่ควรมีอะไร
ไป HUH ต่อ
ถ้าสมมติว่ามันตอบว่าอ๋อไม่มีอะไร ก็แบบมันเป็นอะไรกันนะไอซีอ่ะ
ลุงกระหลานอะไรไม่รู้
นี่ใส่จุดแก๊งไกลอ๋อไม่ใช่หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อันไหน
ไม่ ไป
ดูคลิปเมื่อวานดิคลิปล่าสุดดิ
กูอยากดูช็อตนี้นี่
มึงดูดิเห็นบอสตั้งว่ารักนะเด็กโง่วะไอพูดกับจูนี่
อะไรนะ
ที่ตั้งอ่ะ
ชื่อ stream ไหม
เออที่ stream อ่ะรักนะเด็กโง่ไออ่ะพูดกับจูนี่ว่ารักนะ
อ๋อ
แล้วทาง Free Fire ทาง GTA ตั้งบอสกูตั้งว่ารักนะเด็กโง่
มึงไม่ดูตอนตีวะเมื่อกี้ กำลังโหดเลย
อันนี้เหรอ
คุยอยู่ในเมืองนู่น
เออมึงดูตอนที่มันฟ้องนี่กูก็ไม่ได้ดูเหมือนกันตอนนี้มัน
ย้อนไปอีกย้อนไปอีกย้อนไปอีกดูช่วงที่เขาฟ้องบอสอ่ะย้อนไปอีกดูช่วงที่เขาฟ้องบอส
กูอยากรู้เหมือนกันว่ามันฟ้องว่าอะไร
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ก็กลับไปอีกก่อนที่บอสจะมาเรียกรวมอ่ะ
มึงเห็นที่เขาอยู่ด้วยกันไหมกับจูเน่
ก็ไปอีกก็ไปอีก
เหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรเหี้ยเลยสัตว์หน้าตาอย่างเหี้ยเลย
เอาปากแล้วนะ
เอามึงก็เล่ามา เห็นเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้
ก็ไปก่อนจะเจอทุกคนเลยสมัย
ก่อนจะเจอทุกคนเลยย้อนไปอีก
เหรอ
เออ
เขาเห็นอยู่ด้วยกันใช่ไหม
นี่
ใกล้ๆเนี่ยไปดิ
อันนี้ใช่ปะน่าจะตรงนี้ใช่
ตอนนี้เลยเออดูตั้งแต่ตอนนี้
กูควรลงโกไหมเนี่ยไอ้ห่า
ใช่คนเมื่อกี้ป่ะที่ต่อย
ไม่กูก็ไม่ลง
ใช่
ไม่กูก็ไม่ได้ลงกูแค่อยากดูเฉย
กูไม่อยากมีดราม่าอีกไอ้ห่า
ดราม่าอะไรก็ดูย้อนหลัง
เออผมลืมไปเลยว่ะ
เขาเรียกว่าย้อนความทรงจำ
ข่าวไม่ทัน
นี่
ทำไมเรื่องอะไร
เดี๋ยวค่อยเล่า